โลกแม้แม้จะ มีความรุ่มร้อนเพียงไรก็ตาม แต่ถ้ายังมีศาสนาเป็น เครื่องเยียวยาอย่างน้อยศาสนาเป็นเครื่องเยียวยา ก็ยังพอมี ทางบรรเทาเบาทุกข์ไปบ้างพอสมควร เช่นเดียวกับโรค แม้จะมีความรุนแรงเพียงไรก็ตาม แต่ถ้ามียาเป็น เครื่องเยียวยารักษาอยู่บ้างแล้ว ก็ยังพอทำเนาได้ ไม่เหมือนปล่อยให้เป็นตามอัตราของโรคที่มีมากน้อยโดยไม่ต้อง มียาไปเกี่ยวข้องเลย จิตใจของโลก ถ้ามีแต่เรื่องของกิเลสกองทุกข์ล้วนๆเป็น เจ้า อำนาจบงการอยู่ภายในจิตใจเลย นั้น โลกไม่ว่า ชาติชั้นวรรณะใด จะหาความสุขไม่ได้เลย เพราะไม่มีเครื่องบรรเทา คือศาสนา คำว่าศาสนาก็คือเหตุผลนั่นเอง เมื่อเราแยกออกมาพูดว่าศาสนาเหมือนว่าเป็นอีกอันหนึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แฝงมา นอกเหนือจากความต้องการหรือนอกเหนือจากความรู้ความเห็นการปฏิบัติของโลก ความจริงคำว่าศาสนานั้น ถ้าพูดตามหลักธรรมชาติแล้ว ในทาง เหตุก็คือเหตุผลนั่นแหละ เชื่อต่อเหตุต่อผล การเชื่อต่อเหตุต่อผลก็คือไม่ฝืนไม่ปีนเกลียวกับเหตุกับผลที่เห็นว่าควร หรือไม่ควร แล้วดำเนินไปตามนั้น นี่ โลกก็พอมีทางเบาบาง ในเรื่องความทุกข์ความลำบาก ทั้งภายนอกภายใน หากไม่มี ศาสนาเข้าเคลือบแฝงเลยนั้น ใครจะอยู่ในสถานที่ใดก็ตาม ไม่ว่าจะมีความรู้สูงต่ำ ฐานะเพียงไร จะหาความสุข ความสบาย พอปลงจิตปลงใจได้ชั่วระยะกาลไม่ได้เลย เพราะไม่มีที่ปลงเราจะปลงลงที่ไหน ที่ไหนก็มีแต่เรื่องของกิเลสมีแต่เรื่องความต้องการมีแต่เรื่องความอยาก ให้เป็นไปตามจิตใจ เวลาเป็นไปแล้วมันก็ผลิตความทุกข์ขึ้นมาให้ตัวเอง สิ่งที่ต้องการ มันก็ไม่เจอ แต่ไปเจอเอาแต่สิ่งที่ไม่ต้องการเสียเพราะอำนาจของกิเลสเป็นอย่างนั้น ถ้าอำนาจของเหตุผล แม้จะทุกข์จะลำบากใน บ้างในการฝืน กิเลส ทำลงไปตามเหตุตามผล แต่เวลาปรากฏผลขึ้นมาก็มีความสุขความสบาย นี่ ก็พอได้ผ่อนคลายบ้าง เพราะฉะนั้นศาสนาจึงเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งต่อจิตใจของโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือมนุษย์เรา ซึ่งเป็นผู้มีความฉลาดเหนือสัตว์ทั้งหลาย คำว่าศาสนานั้นเป็นแขนงหนึ่งที่ออกมาจากธรรมล้วนๆออกมาจากธรรมที่เรียกว่าเป็นของประเสริฐเป็นของอัศจรรย์ แยกออกมาเป็นคำสอนเป็นแขนงแขนงว่าให้ทำอย่างนั้น อย่าทำอย่างนี้ให้ทำอย่างนั้นนี่เป็นต้น นี่แสดงออกในทางเหตุทางผลให้เราดำเนินตามนั้น ทุกยากลำบาก ในการดำเนินตามเพียงไร เมื่อเชื่อต่อเหตุต่อผลแล้วก็ต้องฝืนทำลงไป การฝืนทำลงไปนั้นคือการฝืนกิเลสคือการฝืนสิ่งที่ตนต้องการอันเป็นเรื่องของกิเลสล้วนๆภายในจิตใจ ผลที่จะพึงได้รับก็ต้องมีความร่มเย็นเป็นสุข ยกตัวอย่างเช่น เราคิดอะไรวันนี้จนเกิดความว้าวุ่นขุ่นมัวไปหมดใจทั้งดวงกลายเป็นไฟทั้งกองไปเลย เพราะเรายังไม่ได้สติ เฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เราไม่ชอบใจสิ่งที่ขัดใจมากเพียงไร จิตจะไปยุ่งอยู่กับสิ่งที่ขัดใจมากไม่พอใจมากนั่นแหละทั้งวัน นี่ แล้วสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่พอใจอยู่แล้ว และจิตก็ไปคิดในสิ่งที่ไม่พอใจอีกด้วยแล้วผลจะมีความสุขเป็นความสุขขึ้นมาได้อย่างไร มันก็ต้องเป็นไฟขึ้นมาโดยลำดับลำดับเพราะเรื่องพาให้เป็นไฟความคิดในเรื่องนั้นก็เป็นไฟผลจะปรากฏขึ้นมาเป็นน้ำได้อย่างไร มันก็ต้องเป็นไฟอยู่โดยดีนี่ ฝืนคิดมากเพียงไรก็ยิ่งทำลายจิตใจของเราลงได้มากเพียงนั้น สุดท้ายจนแทบไม่มีสติหรือไม่มีสติยับยั้งได้เลยนั่น เพราะสิ่งเหล่านี้ทำลาย สิ่งที่ทำลายนี่คืออะไรก็คือเรื่องของกิเลสแน่ไม่ใช่เรื่องอื่นเรื่องใด ทีนี้พอมีสติ ขึ้นมายับยั้ง พิจารณาใคร่ครวญถึงเหตุผลดีชั่วในสิ่งที่คิดนั้น ในเรื่องที่คิดนั้นทำไมจึงต้องคิดก็ทราบว่าไม่ดีแล้วคิดไปทำไม คิดหาทางแก้ไขเพื่อความดีไม่ได้หรือนั่น เรื่องของเหตุของผลเป็นอย่างนั้น การคิดมาทั้งมวลนี้ก็พอที่จะเห็นโทษของมันแล้วเพราะทุกข์เป็นประจักษ์ พยานอยู่ภายในจิตใจ มีความรุ่มร้อนเป็นกำลังนี่คือผลของความคิด ในสิ่งนั้นๆที่เป็นของไม่ดี ถ้ายังจะฝืนคิดมากยิ่งกว่านี้แล้วจะเป็นอย่างไรขนาดที่คิดนี้ความทุกข์ก็แสดงให้เห็นชัดเจนอย่างนี้แล้ว แล้วจะคิดให้เพิ่มยิ่งกว่านี้ความทุกข์จะ ไม่มากกว่านี้แล้วจะทนได้อย่างไร ต้องมากกว่านี้เป็นลำดับเมื่อมากกว่านี้แล้วเราจะมีกำลังวังชามาจากไหนมาต้านทานหรือแบกหามทุกข์ที่ผลิตขึ้นทุกทุกระยะจากสิ่งที่ไม่พอใจนี้นะ เรายังจะฝืนคิดยังจะฝืนกอบโกยทุกข์เหล่านี้เพิ่มขึ้นโดยลำดับอยู่หรือนี่ เพียงเท่านี้สติ จิต ที่ได้สติมันก็ยับยั้ง พยายามปล่อยวางความคิดเช่นนั้นโดยทางเหตุทางผลอันใดอันหนึ่ง ที่จะให้ จิต พระจาก สิ่งนั้นออกมา ระงับความคิดได้ แล้วผลที่จะปรากฏขึ้นมาดังที่เคยเป็นมาแล้วก็ระงับเพราะเหตุไร เพราะความคิดในทางที่ร้อนอันเป็นสาเหตุนั้นมันระงับตัวการระงับตัว แห่งความคิดนี้เพราะความมีสติ นี่ก็พอเป็น สักขีพยานอันหนึ่งแล้ว ว่าเท่าที่เราฝืนเหตุฝืนเราที่เราเท่าที่เราฝืนสิ่งนั้นมาด้วยเหตุผลอย่างนี้มี ผลปรากฏขึ้นมาอย่างนี้คือปรากฏเป็นความร่มเย็นขึ้นมาที่นี่ ทุกข์ก็ระงับดับไป แม้จะลำบากในการฝืนในการบังคับจิตไม่ให้คิดเช่นนั้น เราก็ยอมรับว่าลำบากแต่ลำบากในทางที่ถูก ทีนี้ผลปรากฏขึ้นมาก็เป็นความสงบแล้วทีนี้เรื่องก็ไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายต่อไปทุกข์ก็ไม่เพิ่มเติมขึ้นมาอีก แล้วก็ พอ ผ่อนคลายตัวได้หรือมีที่ปลงที่วางได้ นี่เป็นหลักอันหนึ่งที่เราจะนำมาพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องทั้งหลายที่ไม่ถูกต้องดีงามทั้งหลาย เช่นเขาดุเขาด่าเขาติฉินนินทาว่าอย่างนั้นนั้นคำติฉินนินทาเขาก็ผ่านปากเขาไปแล้ว ผ่านความรู้สึกเขาไปแล้วตั้งแต่วันไหนเดือนไหนไม่ทราบ เราเพิ่งขึ้นเพิ่งทราบในขณะนั้นเวลานั้นก็เกิดความไม่พอใจขึ้นมา ไอ้ลมปากเขาก็หายไปแล้วตั้งกี่ปีกี่เดือนไม่ทราบเพียงแต่ลมปากใหม่ขึ้นมาเขาว่าให้คุณว่าอย่างนั้นอย่างนั้นนั้นนี่ เช่นนายกนางขอว่าให้คุณอย่างนั้นนั้นไม่ดีอย่างนั้นอย่างนั้น นี่เป็นเป็นลมปากอันที่สอง แล้วก็ยึดเอานั้นมาเป็นไฟเผาตัวเองขึ้นมานี่เป็นความสำคัญผิดของเรา ถ้าหากว่าเขาไม่เล่าให้ฟังเราก็ธรรมดาธรรมดา ทั้งๆที่เรื่องนั้นเขาก็เคยพูดแล้วถ้าเขาตำหนิติฉินนินทาเราเขาก็ตำหนิไปแล้วผ่านไปแล้ว เราก็เห็นมีความรู้สึกอย่างไรเพราะจิตใจไม่ กระเพื่อมออกมารับสิ่งเหล่านั้น จิตเป็นปกติผลก็ไม่แสดงขึ้นมาในทาง ความทุกข์ความร้อน ที่เมื่อเป็นผู้มีสติอยู่ภายในตัวพอเขาพูดขึ้นมาอย่างนั้น มันก็ทราบทันที ว่าสิ่งนั้นไม่ดี เราจะเข้ามายึดทำไมของสกปรกก็ทราบแล้ว แม้แต่จะเดินไปตามถนนหนทางไปเจอสิ่งสกปรกเรายังหลีกให้ห่างไกล ไม่กล้าแม้แต่ฝ่าเท้าไปแตะต้องเลย เพราะทราบแล้วว่าของไม่ดีอะไรแตะต้องเข้าไปก็จะต้องเปื้อน เปรอะไปหมดนี่ อันนี้สิ่งเหล่านี้เป็นของ สกปรก แล้วเราทำไมเราชอบ ไปคลุกคลีชอบไปยุ่งชอบไป นำมา คิดมาวุ่นวายตัวเองจนเกิด ผลขึ้นมาให้เป็นความสกปรกไปหมดทั้งจิตกลายเป็นไฟทั้งดวง ไม่สมควรนะ เราคิดอย่างนี้เราระงับไปได้ พอจะคิดขึ้นมา ในขณะใดสติเรามีทันเรารู้ทันที แล้วปล่อยไปได้นี่ นี่คือหลักธรรมที่กล่าวมานี้ทั้งหมด เป็นหลักธรรมในวิธีป้องกันตัวในวิธีรักษาตัว เราใช้วิธีนี้ แล้วก็ไม่ค่อยจะเป็นภัยต่อตัวเอง จากสิ่งที่มา สัมผัสทั้งหลายจะมาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย แม้ทางอารมณ์ของใจเสียเองก็ตามไปคิดเรื่องอดีตที่ไม่ดีไม่งามต่างๆมา รบกวนเจ้าของก็สลัดได้ทันที เพราะเจ้าสติเจ้าปัญญาก็มีอยู่กับใจนำมาใช้เมื่อไรก็เกิดประโยชน์เมื่อนั้นนอกจากเราปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เข้าเหยียบย่ำทำลายเสีย โดยไม่คำนึงถึงเครื่องป้องกันคือสติปัญญานั่นเลย เราถึงเราก็ยอมรับทุกข์ แต่ถ้ายอมรับทุกข์ตามหลักความจริงแล้วก็ไม่ต้องบ่นกัน แต่นี่เราก็บ่น เพราะเหตุไรถึงบ่น เพราะไม่อยากทุกข์แล้วไม่อยากทุกข์ไปคิดทำไมในสิ่งที่ไม่เป็นสิ่งที่เป็นทุกข์ไปฝืนคิดทำไมก็เพราะความไม่รู้ รู้เท่าไม่ถึงการ เมื่อเป็นอย่างนั้นเอาอะไรมาให้เป็นความรู้เท่าถึงการก็คือสติปัญญานำมาใช้ มันก็ทันกับเหตุการณ์ นี่วิธีปฏิบัติต่อตัวเองด้วยหลักศาสนาคือหลักศาสนาธรรม ปฏิบัติอย่างนี้เทโลกถ้าต่างคนต่างมีเหตุผลเป็นเครื่องดำเนิน ไม่ว่ากิจการภายนอกไม่ว่าความคิดภายใน อันใดที่จะเป็นภัยแก่ตนและส่วนรวมต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเข้าใจต่างคนต่างละเว้น อันใดที่เป็นคุณเป็นประโยชน์แก่ตนและส่วนรวมแล้วพยายาม คิด ทำในสิ่งนั้นๆโลกก็มีความเจริญรุ่งเรือง อยู่ด้วยกันมากน้อยก็มีความผาสุกเย็นใจโดยทั่วหน้ากันเพราะหลักศาสนาเป็นอย่างนี้ พาดำเนิน ยังบุคคลให้เป็นไปเพื่อความสงบสุขด้วยการปฏิบัติถูกต้องตามหลักเหตุผลอย่างนี้นี่ ดังนั้นเรื่องศาสนาจึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับการอยู่ด้วยกันในโลกนี่หมายถึงปัจจุบัน ที่อยู่ด้วยกันและปัจจุบันนะจิตตัวเราเองก็มีความร่มเย็นเป็นสุข ไม่เดือดร้อนวุ่นวาย แยกออกไปสู่ส่วนรวมก็ต่างคนต่างมีความรู้สึกเช่นนั้นโลกก็มีความผาสุก อ้าวนี่หมายถึงปัจจุบัน ที่หมายถึงอนาคตข้างหน้าของจิตจิตที่มีเหตุมีผลมีหลักมีธรรมภายในจิตใจแล้วจะหาความเดือดร้อนมาจากที่ไหนมาในโลกจากโลกใด เพราะจิตเป็นผู้ผิดขึ้นเองเมื่อจิตไม่ผิดจิตมีอรรถมีธรรมเป็นเครื่องป้องกันรักษาตนอยู่แล้วไปโลกไหนก็ไปเถอะ ไม่มีความทุกข์ร้อนที่จะไป ทำลายจิตใจของผู้นั้นเลยนี่ และปกติตามหลักธรรมชาติแล้ว จิตที่มีคุณงามความดีประจำใจย่อมจะไม่ประเกิดในสถานที่จะรับความทุกข์ความทรมาน เพราะกรรมประเภทนั้นไม่มีจะขับใสไปได้ มีแต่กรรมดีกุศลกรรมเป็นเครื่องพยุง จูงไปสู่สถานที่ดีคติที่งามโดยลำดับลำดับเท่านั้นนี่ อนาคตก็เป็นอย่างนี้ผู้ปฏิบัติธรรม ผู้มีธรรมในใจผิดกับคนที่ไม่มีธรรมเป็นไหนๆแม้จะอยู่ในโลกเดียวกันเป็นรูปร่างเหมือนกันก็ตาม แต่ความรู้ความเห็นความคิดการกระทำต่างๆนั้นมีความผิดกันอยู่โดยลำดับลำดับผลที่จะพึงได้รับจะให้เหมือนกันเป็นเป็นไปไม่ได้ ย่อมมีแต่ความแตกต่างกันอยู่เช่นนี้เป็นธรรมดาตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงทรงสอนว่ากรรม กัมมังสัตเตวิภัชติยดิดังหินัปปณีตัง กรรมเป็นเครื่องจำแนกแจกสัตว์ทั้งหลายให้มีความประณีตเร็วทรามต่างกันนี่ ไม่นอกเหนือไปจากกรรมกรรมจึงเป็นเรื่องใหญ่โตที่สุดทำไมจึงเรื่องใหญ่โตเพราะเราต่างคนต่างเป็นผู้ผลิตกรรมขึ้นมาโดยลำดับด้วยกัน แม้จะไม่คิดว่าตนสร้างกรรมก็ตามคำว่ากรรมคืออะไรแปลว่าการกระทำนี่ พูดกลางๆคิดด้วยใจก็เรียกว่ากรรมพูดด้วยวาจาก็เรียกว่าวจีกรรมมโนกรรมทำด้วยกายประพฤติด้วยกายก็เรียกว่ากายกรรม ในกรรมทั้งสามประเภทนี้เราเป็นผู้ผลิตผู้สร้างอยู่ตลอดเวลาแล้วจะปิดกั้นผลไม่ให้ปรากฏดีชั่วขึ้นมาได้อย่างไร เมื่อการผิดมีดีมีชั่วประจำตนอยู่นี่แหละธรรมชาตินี่แหละ ที่เราผลิตขึ้นมานี่แหละเป็นเจ้าอำนาจสำหรับปกครองจิตใจหรือสนับสนุน หรือจะบังคับจิตใจให้ไปสู่ในสถานที่ใดคติใดก็ตามจะนอกเหนือไปจากผลแห่งกรรมที่เรียกว่าวิบากซึ่งตนกระทำแล้วนี้ไปไม่ได้นี่ ไม่มีสิ่งใดที่จะมีอำนาจ ยิ่งไปกว่าผลแห่งกรรมที่ตนทำนี้เป็นเครื่อง ประคับประคองหรือเป็นเครื่องกดขี่บังคับตน นี่หลักศาสนาท่านสอนอย่างนี้ท่านไม่ให้เชื่อที่อื่นยิ่งไปกว่าความเคลื่อนไหวของตนทางกายวาจาใจ นี่เป็นหลักประกันตัวอยู่ที่นี่ และสิ่งทำลายตัวก็คือคืออันนี้เท่านั้นไม่มีอะไรจะมาทำลายได้การคิดการพูดการกระทำในทางที่ไม่ดีคือการทำลายตัวเองเนี่ย การคิดการพูดการทำในทางที่ดีคือการส่งเสริมบำรุงตนเองเนี่ย การประกันตัวเองไม่ให้ตกไปในทางที่ไม่พึงปรารถนา ก็มีอยู่ ในหลักกรรมนี้เท่าเท่านั้นไม่มีอะไร เป็นนาเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ควรกลัวสิ่งโน้นกลัวสิ่งนี้โดยหาเหตุหาผลไม่ได้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือความคิดความ การพูดการกระทำที่เป็นภัยแก่ตัวเองไม่ว่าจะแง่ใดก็ตาม ให้พึงทราบว่านี่แหละคือตัวพิษตัวภัยซึ่งกำลังสร้างอยู่เวลานี้ถ้าไม่ยอมรู้สึกตัวแก้ไขสมัยแล้วอันนี้แหละ จะเป็นตัว พิษภัยที่ร้ายกาจที่สุดให้โทษแก่เราไม่ใช่เพียงปัจจุบันนี้ ยังจะเป็นไปในอนาคตจนกระทั่งที่หมดฤทธิ์หมดอำนาจของกรรมที่ทำไว้นี้แล้วถึงจะหมดไปได้ นี่ผู้เชื่อศาสนาจึงต้องเชื่อหลักกรรม กับวิบากแห่งกรรมคือผลจะพึ่งติดตามมาโดยลำดับ และเราทุกคนมีใครนอกเหนือไปจาก การทำกรรมได้ไม่มี มันทำด้วยกันทุกคน คนจะมีศาสนาไม่มีศาสนาก็ตามหลักธรรมชาติแห่งการกระทำ ซึ่งมีประจำอยู่ตนอยู่แล้วและตามหลักของศาสนาที่ท่านสอนมาแล้ว มันมีอยู่กับทุกคนนอกจากจะเชื่อหรือไม่เชื่อเท่านั้น ซึ่งก็ไม่เป็นการลบล้างกรรมนั้นได้ทั้งกรรมทั้งผลแห่งกรรมได้ ไม่มีทางลบล้าง ต้องเป็นกรรมวันยังค่ำ และเป็นผลดีชั่ววันยังค่ำ ไปทุกภพทุกชาติ ไม่มีอันไหนนอกเหนือไปจากกรรมและวิบากแห่งกรรม จึงไม่ควรกลัว เรื่องสุ่มสี่สุ่มห้าหาเหตุหาผลไม่ได้ ถ้ากลัวนรกก็กลัวบ่อนรกที่กำลังสร้างอยู่เวลานี้ อยู่ภายในจิตใจเป็นต้นเหตุสำคัญ นี่แหละ บ่อนรกสาเหตุที่จะให้ ไฟนรกเผาก็อยู่ที่ใจนี้ ให้ให้รู้สึกตัวตัวตัวนี้ให้มีสติพินิจมีปัญญาพินิจพิจารณาแก้ไข เครื่องมือของตนที่มันกำลัง คิดผิดขึ้นมามันผิดยาพิษหรือผิด คุณธรรมขึ้นภายในจิตใจ ให้เราเลือกเฟ้นตรงนี้ถ้าเลือกเฟ้นตรงนี้ทำตามความเลือกเฟ้นด้วยดีแล้วจะไม่มีอะไรเป็นพิษเป็นภัยแก่สัตว์โลกเลยมีเราเป็นต้น นี่ศาสนาจำเป็นหรือไม่จำเป็น ให้เราคิดเอาตรงนี้ ผู้ที่สอนก็คือผู้รู้เรื่องของกรรม รู้เรื่องผลของกรรม ของกรรมด้วยดีแล้วไม่มี ที่แย้งคือพระพุทธเจ้า ทรงทราบทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งกรรม ของพระองค์และกรรมของสัตว์โลกทั้งผลแห่งกรรมของพระองค์และผลแห่งกรรมของสัตว์โลก ทั่วไตรโลกธาตุไม่มีใครสามารถอาจเอื้อมที่จะรู้ได้เห็นได้ดังพระพุทธเจ้า จึงได้ทรงประกาศ ความจริงนี้ออกมา เป็นศาสนธรรมให้เราทั้งหลายได้ยินได้ฟังได้ประพฤติปฏิบัติตาม โดยไม่มีอะไรผิด ถ้าเราไม่ ฝืน ศาสนธรรมที่ท่านสอนไว้เสียอย่างเดียว และไปทำในสิ่งที่ไม่ดีเท่านั้น ผลจะจึงจะปีนเกลียวกันกับความต้องการของเรา นี่หลักใหญ่อยู่ที่ตรงนี้ นี่โลก มีเราเป็นต้น ถ้ามีศาสนาอยู่ภายในใจ แม้จะมีทุกข์มากน้อย ก็พอมีที่ปลงที่วาง ได้เหมือนกับโรคที่มียาระงับ ไม่ปล่อยให้เป็นไปตาม กำลังหรืออำนาจของโรคโดยถ่ายเดียว พอมีทาง การสร้างความดี ไม่เป็นสิ่งที่น่าเบื่อ ไม่เป็นสิ่งที่น่าเอื่อมระอา ไม่เป็นสิ่งที่น่าเกลียด ไม่เป็นสิ่งที่น่าอิจฉาระอาใจ เพราะสิ่งทั้งหลายที่เป็นความสุขความสมหวังทั้งนั้นนะ เกิดขึ้นจากการสร้างความดีนี้เท่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากอะไร สร้างเท่าไหร่มีเท่าไหร่ขึ้นชื่อว่าความดีแล้วไม่เฟ้อ ไม่เหมือนสิ่งภายนอก ซึ่งเป็นของเฟ้อได้ถ้ามีมากก็จริงๆมันเฟ้อ คนดีมีมากเท่าไหร่ก็ไม่ไม่มีเฟ้อ ความดีมีมากเท่าไหร่ไม่เฟ้อไม่มีเฟ้อ ดีเท่าไหร่ยิ่งมีความอบอุ่น แน่นหนามั่นคงภายในใจยิ่งมีความอบอุ่นต่อกันจำนวนมากน้อยเพียงไรอบอุ่นไปหมด นะไม่มีคำว่าเฟ้อผิดกัน กับสิ่งต่างๆที่ มีการเฟ้อได้เช่นเงินเฟ้อ คนเฟ้อเราเคยเห็นไหม เราเคยยินแต่เงินเฟ้อ สิ่งของที่มีมากๆล้นตลาดก็เฟ้อ ขายไม่ได้ราคาก็ขายลดราคาลงโดยลำดับดับ ที่มนุษย์เฟ้อเราเคยได้ยินไหม เวลานี้มนุษย์กำลังเฟ้อ จะหาราคาราคาไม่ได้แล้ว มันมากต่อมาก ใครจะก็จะเอาจากตัวรอด ว่าเป็นยอดดีของตัวเอง สร้างความทุกข์ให้คนอื่นมากมายเพื่อความสุขสำหรับตัวเองมีเท่าไหร่เวลานี้มีมากมายก่ายกอง เป็นความเห็นแก่ตัวมากเห็นแก่ได้มากโลภมาก นี่เพราะกิเลสตัณหามันเจริญขึ้นโดยลำดับสิ่งที่ให้มันเจริญขึ้นโดยลำดับก็เพราะมีสิ่งส่งเสริมมันมีมากมายก่ายกองเวลานี้เต็มอยู่ทุกแห่งทุกหน ซึ่งแต่ก่อนเราก็ไม่เคยเห็น ไอ้สิ่งส่งเสริมให้กิเลสตัณหา ราคะมัน แสดงตัวขึ้นอย่างเป็นเปลวเหมือนฟืนเหมือนไฟ ทุกวันนี้ได้เห็นซะแล้ว แต่โลกก็ยินดีจะว่าไง ทุกเท่าไรก็ไม่เห็นโทษของมัน ยังถือว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนี้ดีดีอยู่เรื่อยๆดีจนกระทั่งจะไม่มีสติสตังเลยจะเป็นบ้าไปยังดีอยู่เรื่อยๆนี่ แล้วจะมีทางแก้กันที่ตรงไหน เมื่อยังยินดีในความเป็นบ้าอยู่เช่นนั้นแล้ว มันจะมีสติสตังมาเป็นคนดีได้อย่างไร นี่แหละมนุษย์เฟ้อดูเอา จิตใจที่มันเฟ้อมันเป็นอย่างนี้แล้วมันก็ทำให้มนุษย์เฟ้อด้วยนี่ ก่อนที่มนุษย์จะเฟ้อก็จิตใจพาให้เฟ้อซะก่อนจิตใจไม่มีคุณค่าจิตใจไม่มีราคา ถูกสิ่งที่สกปรกโสมมรกรุงรังเข้าไปทับถมมาหมดหุ้มห่อหมดจน มองหาตัวจริงไม่เจอ แล้วคุณค่าของจิตจะมีมาจากที่ไหนมีแต่ของเฟ้อเฟ้อเต็มจิตใจ แล้วเมื่อแสดงมาทางตัวมนุษย์ก็มนุษย์เฟ้อกิริยาที่แสดงออกมันก็เฟ้อเฟ้อไปตามๆกันหมด แล้วคุณค่าของมนุษย์มีที่ไหนเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว โลกนี้มันน่าอยู่ที่ตรงไหนถ้ามาอยู่กับมนุษย์ ที่จะทำตัวให้ดีมีคุณค่าสำหรับตัวเอง มันมีเท่านั้น ถ้าจะทำให้เฟ้อแล้วมันไม่มีโลกอยู่แล้ว แล้วเราจะไปตำหนิใครที่นี่ก็มนุษย์เป็นผู้ทำให้เฟ้อเสียเอง ใครไม่เห็นก็ดูเอา ผู้ย่อๆเพียงเท่านี้มนุษย์เฟ้อเป็นยังไง แล้วไม่ได้ตำหนิคนอื่นเราก็เฟ้อถ้าสิ่งไหนมันไม่ดีสำหรับเราเรียกว่าเราก็เฟ้อเหมือนกัน นี่เราเอาหลักธรรมพุทธเจ้ามาสอน สอนพวกเราที่กำลังเฟ้อเฟ้ออยู่เวลานี้ ให้พยายามแก้สิ่งที่เฟ้อออกสิ่งที่เฟ้อนั่นแหละสิ่งที่มาทำลายคุณสมบัติของเรา คุณค่าของมนุษย์เราพยายามแก้ออก อ้าวย่นเข้ามาหานักปฏิบัติของเราความขี้เกียจนั่นแหละคือความเฟ้อฮะแก้มันออก ความขี้เกียจความอ่อนแอ แก้ไขมันออกให้มีความเข้มแข็งให้มีความอุตสาห์พยายาม เชื่อบุญเชื่อกรรมเชื่อพระพุทธเจ้าเอาเป็นก็เป็นตายก็ตายเรื่องเกิดมากับความตายนี้มันเป็นของคู่กันอยู่แล้วเกิดมากับความตายเราไม่ได้ตายมากับความเกิดมันเกิดมากับความตาย เออ เมื่อเกิดแล้วมันต้องมีตายถ้าแก้ไขได้แล้วเกิดแล้วไม่ตายแล้วไม่ต้องเกิดนั่นเพราะฉะนั้นจึงว่าเกิดมากับความตายไม่ใช่ตายมามากับความเกิดนะ อย่างพระสาวกทั้งหลายพระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านตายแล้วท่านไม่เกิดนี่ ผู้ที่บริสุทธิ์แล้วตายแล้วไม่ไม่กลับความเกิดแต่เกิดแล้วกลับความตายเป็นของคู่กัน เมื่อมีเกิดแล้วต้องตายพระพุทธเจ้าก็ต้องตายแต่เราเรียกท่านว่าปรินิพพานความจริงคือธาตุขันธ์สลายเช่นเดียวกับโลกทั่วๆไปนั่นเอง เพราะมันต้นเหตุมีอยู่แล้วจะไปลบผลมันไม่ได้ผลคือความเกิดขึ้นมาแล้วความตายจะต้องมีเป็นธรรม เป็นธรรมดา หรือต้นเหตุคือความเกิดขึ้นมาผลคือความตาย นี่มันแก้กันมาได้ มันต้องมีไปคู่เป็นคู่กัน เนี่ยสู้มันอย่างนั้น เราสู้เพื่อชัยชนะจิตไม่ตาย เป็นแต่เพียงว่าจิตถูกจองจำทำเวรยุ่งกันไปหมด จนเป็นนักโทษทั้งดวง มันหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้ สลัดปัดตัวเองออกจากสิ่งที่สกปรก รกรุงรังมันก็แก้ไม่ได้เพราะความอ่อนแอ สติปัญญาไม่ผลิตขึ้นมาเพื่อแก้ตนเองการแก้ตนเองแก้ด้วยสติแก้ด้วยปัญญาแก้ด้วยศรัทธาความเพียรพระพุทธเจ้าท่านเคยแก้อย่างนี้เราเอาอะไรมาแก้เอาความขี้เกียจมาแก้ก็เพิ่มเข้าไป เพิ่มโทษเข้าไปเรื่อยๆติดโทษประมาณเท่านั้นปีเท่านี้ปีแทนที่จะได้ออกเอาเพิ่มโทษเข้ามาเรื่อยมันก็ไม่ได้ออกจากคุกจากตารางจากเรือนจำสักทีเลยตายอยู่ในเรือนจำดีแล้วเหรอเนี่ย เรือนจำในสถานที่นี้ก็หมายถึงวัฏจักรคือความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงของโลกเกิดตายก็ได้แก่เรา เราจะอะไรมาแก้ ถ้าเอาความอ่อนแอมาแก้มันก็จะจมเพิ่มโทษเขาอีกต้องเอาความขยันหมั่นเพียรความอุตสาห์พยายามสติปัญญาศรัทธาความเพียรเร่งลงไปเอาตายก็ตายโลกนี้มีความเกิดความตายเท่ากัน ไม่มีใครนอกเหนือไปกว่ากันสิ่งที่จะนอกเหนือคือสติปัญญาศรัทธาความเพียรเราที่จะทำตัวของเราให้หลุดพ้นไปได้ในระยะใดก็ตามชื่อว่าเราได้ชัยชนะเป็นพักๆไป นี่แหละที่จะทำให้เราให้มีคุณค่าเอาตรงนี้ชนะกันตรงนี้ ชนะอะไรก็เคยชนะมาแล้วเออ แต่ชนะตัวเองไม่เคยเลยชนะกิเลสตัวเองยังไม่เคยเอาให้ได้ชนะ ไปเป็นพักๆจนกระทั่งชนะไปโดยสิ้นเชิงไม่มีสิ่งใดเหลือ นั่นเอกันจะเกมัตตานังสเวสังงามันชุตตโม ชนะตนคือกิเลสอยู่ภายในจิตใจของตนเพียงคนเดียวเท่านั้นผู้นั้นแลเป็นผู้ประเสริฐสุดในโลกนั่นฟังสิ ชนะสิ่งเหล่านั้นไม่มีอะไรประเสริฐเลยนอกจากจะเพิ่มโทษเพิ่มกรรมเพิ่มเวร ให้ยุ่งเหยิงไปก่อเกี่ยวเนื่องมันเป็นลูกโซ่กันไปไม่มีทางสิ้นสุดเท่านั้น แต่การชนะกิเลสของตน ด้วยสติปัญญาศรัทธาความเพียรเหล่านี้เป็นผู้ประเสริฐ ไม่ต้องกลับมาแพ้อีกแล้ว มีหน หนเดียวเท่านั้น ตาย ตายเฉพาะหนเดียวที่อัตภาพมีอยู่นี้อันเป็นต้นเหตุที่จะให้ตายอยู่นี้เท่านั้นนอกนั้นไม่ต้องมา ก่อกำเนิดเกิดที่หาจับจองป่าช้าที่ไหนอีก เราเคยจับจองมานานแล้วเรื่องป่าช้านี้ มันควรจะเบื่อกันสักที เกิดที่ไหนก็จองที่นั่นแหละ สัตว์โลกทุกตัวสัตว์มีแต่นักจองป่าช้าทั้งนั้น เกิดแล้วต้องตายตายแล้วเอาป่าช้าที่ไหนก็เอาตัวของเรานี่เองเป็นป่าช้ามันมีด้วยกันทุกคน เราทำไมจะไปขยันจองนะจองป่าช้ามันเดียวหรือกองทุกข์จนถึงตายมันถึงตายไปนี่ ไม่เข็ดไม่หลาบตรงนี้จะเข็ดหลาบที่ตรงไหนอะไรมาให้ทุกข์ให้ภัยแก่เราถ้าไม่เป็นเรื่องของความเกิดความตายเท่านั้นเป็นทุกข์ ในระหว่างทางก็คือทุกข์ในธาตุในขันธ์ความหิวความโหยความทุกข์ร้อนต่างๆมันก็เต็มอยู่ในธาตุในขันธ์นี้ไม่ได้อยู่ในภูเขานี่นะ ไม่ได้อยู่ในอากาศไม่อยู่ในต้นไม้มันอยู่ในบุคคลคนหนึ่งสัตว์ตัวหนึ่งนี้เท่านั้นกองทุกข์รวมแล้วมันอยู่ที่เรา เราจะไปคิดว่าที่นู่นจะดีที่นี่จะดีถ้าลงขันยังเป็นไฟอยู่แล้วหาอะไรดีไม่ได้ ถ้ายังจิตยังเป็นไฟอยู่แล้วหาอะไรสุขเจริญไม่ได้ต้องแก้ลงที่นี่ดับกันลงที่นี่เอาน้ำดับ ดับลงที่นี่น้ำศีลน้ำธรรม ดับลงที่นี่แล้วก็เย็นเย็นแล้วก็สบายหายโศกเศร้า เลิกกันสักทีการจับจองป่าช้านี่ นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านสอนศาสนาสอนจนกระทั่งถึงที่นี่แหละ การดำเนินก็ให้มีความสุขความสบายดำเนินไปตามสัมมาอาชีวะโดยสม่ำเสมอภายนอกสัมมาอาชีวะภายในก็เอาเลี้ยงจิต บำรุงจิตใจของตนด้วยศีลด้วยธรรมอย่าเอายาพิษเข้ามาแผดเผาจิตใจมีอารมณ์ที่ไม่พอใจเป็นต้นเข้ามารบกวนจิตใจเผารนจิตใจให้เดือดร้อนนั่น ก็เป็นชอบชอบชอบไปโดยลำดับจนกระทั่งจิตได้ถึงความ ชอบธรรมโดยสมบูรณ์แล้วก็ผ่านไปได้นี่ เอาละการแสดงธรรมก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาขอยุติเพียงเท่านี้